ตอนนี้อยู่ที่ ประตู เขาเอิ้นอิหยังวะ ประตูโคกโพชัยว่ะจ้ะ อยู่คลองสาม คลองสามหมอว่าซั่น สภาพน้ำ ตอนนี้ให้พี่เอ ใส่ม้ามนะคะ ไอ้น้อยใส่เหยื่อหมักคือเก่า ไอ้น้อยใส่เหยื่อหมักของเหยื่อตกกดหน้าดิ่งนะคะ คนก็หลายอยู่ ต้องมันยังมื้อเว้นบ่ทันได้อันนั้นปานใด เอามาใกล้ๆสภาพน้ำ ไม่ไหวเสียวอ้าวได้ดึงอยู่เด้อ อืม จังว่าย่างถอยดีๆกันเสีย ค่ะพี่ก็ได้อยู่เด้อค่ะ ถอยหน้าถอยหลังบ่ได้เนี่ยมันเป็นร่องย่านตกน้ำ ย่านก้าวพลาด ตำบลเอ่ออะไรอย่างวะ โครงการประตูระบายน้ำ อิหยังนั่น ไอ้น้อยไอ้น้อย โครงการนี่ยังนั่นประตูระบายน้ำอิหยัง อ่านป้ายเห็นบ่น่ะ ประ ประตูน้ำท่าเอียด พี่เอใส่ม้ามนะคะ อ้าว ม้ามสูตรอาจารย์เตี้ยน้ำนอง แต่ว่าจูเป็นคนเฮ็ดนะคะ สูตรเก่าเขาก็กินดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้ล้างสมองออกให้เบิด ให้เฮ็ดสูตรของเรานะคะอันนี้เป็นสูตรที่สองที่จูเฮ็ดออกมาแล้ว สูตรของอาจารย์เตี้ยน้ำนองเป็นสูตรที่สอง ผลตอบรับก็ถือว่าถือว่ากินดีกว่าเก่านะคะกินดีกว่าสูตรเก่าที่เราเฮ็ด ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่ง สู้แดดบ่ไหวแล้วค่ะ สู้เพิ่นบ่ได้สู้แดดบ่ไหว อืม อ่าปลากดน้อยก็มี ตัวน้อยหลายเราก็บ่เอาเด้อค่ะ เสียงน้ำแห้งกว่าเสียงภาคได้อตอนนี้
เอาเลย เอาเลย
อืม อ่า ถือว่าผ่านนะคะ มาหมอก็ยังกินดีคือเก่า ถ้าเป็นเหยื่อหมักแฮ่งคักกว่านี้นะคะ ตอนนี้ให้พี่เอใส่ม้ามเฮ็ดคลิปเบิ่งแหน่เผื่อมีคนแต่ว่าเอ้าคือเฮ็ดแต่เหยื่อหมักแท้คือบ่เฮ็ดคลิปนำแหน่มันกินบ่จั่งซี้นะจ๊ะ บัดนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ อืม โคกโพธิ์ชัยนี่บ่แน่ใจเด้อค่ะว่ามันขึ้นเป็นอำเภอใด แต่ว่าเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตำบลโคกโพธิ์ชัย บ่แน่ใจว่าเป็นอำเภอชนบทหรือว่าอำเภออิหยัง ก็ได้เรื่อยๆอยู่เด้อค่ะ น่า กับปลากับตัวสวยนะ <laughs> เอาเก็บไว้ไปทอด
เอา
เดี๋ยวเบิ่งหอยหน่อยว่าได้หลายไป อันนี้ของไอ้น้อยเด้อค่ะ เอได้หลายแล้วบ่ มั่งแน่ ปึ๊บปึ๊บ เส ตกปรากฏในหู นี่เด้อค่ะน้ำ ไหน บ่เห็น จับดีๆเด้อ อันนี้ของพี่เอเด้อค่ะเอ่อพี่เอใส่ม้าม อ้าว ประตูโคกโพใช้นี่ก็สั่นจบคลิปซ้ำนี่ก็น่าจะหาหมองพักก่อน มาในพักกันนอนอยู่ เดี๋ยวคืนนี้ลุยต่อ สิปักหลักอยู่นี่ละเมื่อเนี่ย